น้องกะสิบ่ท้อแท้
ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ
บ่สิไป
วันนี้มี 2 ดอก 3จุด
แต่ว่าน้องขอสัก
ปืนวันเป็นปีนะครับผมกับราคา 2,000 โอนหรือ Wallet นะครับผม
กันกับเขา
2 ดอก 3 จุดนะครับ ปืนวัน 2 ปีกว่าดูรายละเอียดตัวละครนะมีอาร์คบูด้วยนะครับผม
บ่ได้โทรมาเพื่อ
คิว 58,000 คิว 73% headshot 51% point 140,000นะครับผม
แต่ว่าฉัน เลิกกันแน่
ฉายาครบทุกช่องสมบูรณ์แบบมากนะครับผม มาไวไปไวครับอาร์คบูนะครับ ต้องเติม เท่าไหร่วะ2,400นะถึงจะได้อาร์คนี้มานะครับอาร์คเทพนะครับผมอาร์คทอง 8 7 รีบนิดนึงนะครับผม 3 7 1 8 30อาร์จีเอ2015 1 3 1 61 ครับอาร์คคิวปิดอาร์คซากุระ33 3อาร์คเอ็มเพลอร์30อาร์คบีท23อาร์คมิดไนท์บู2ครับ31 วันปืนจากกระชับปองนะต้องสุ่มเนาะ7 วัน 30อาร์คเอเลียน23 21 30 53อาร์คจอเจียดปืนวันไม่ต่ำกว่า 2 ปีครับคิดพี90ถาวรคิดคิวปิดนะครับผม
เป็นเพียง
14 1 1 3 1 3 1 3 1คิดซากุระ31 2
เรื่องของ
คิดมิไนบู30 วันนะครับผมคิดคับเบิลเบเกอร์ 3 7 1 1
มาเพื่อ
1 1 1คิดมิไนบูนะครับ2ครับ30 วันปืนจากกระชับปองนะครับไอเทมแรอะไรนะครับผม
ผู้สาว
P90 ดากอน100 วันนะโหดๆนะครับผม
เด้อ
2 1 28ครับคิด PBAT 2016ครับผม 3 คิด
เรื่องของ
PBT 2016 22 วันคิดซูพิม30คิดจอเจส 13สไนเขียวนะ
บ่ได้โทรมาเพื่อ
XM 200 3 3 60นะครับ M 200คิวปิด M 200เซเว่น30 30 10 60 โอ้โห
อยากเป็นผู้
3 ปีมีแน่นอนครับผมบอกเลยใช้ไลท์ที2ดากอน32 วัน 6 8 2 ซองควง M 187 เอ็มเพลอร์30 13 7 17นะครับผม M 187จอเจียครับเซบรัสจอเจีย22 7 1ของยังไม่เปิดทั้งนั้นนะครับผม6โมก๊อก1 3 3 1 16เทค9 1 1 1 30 1 9 1 23 5 1 6 7เพิ่มเลือดอย่าง7วันนะตัวละครครับผม
คืนนี้สัญญากันก่อนได้ไหม
3วัน 28 วัน 3วัน2วัน28วัน 10วันนะครับผม
ถ้าได้ยินสัญญาณว่าขอเสียงให้ทุกคนตะโกนให้สุดเสียง
ครับตามนี้เลยเบเล่ครบทุกใบนะครับผมมาดูหน้ากากครับ 44 3 1 6 3 6 2 1 30นะครับผมหน้ากากมิดไนท์บู30วันบวก4
สัญญาณว่าขอมือให้ทุกคนชูมือสองข้างขึ้นมาแล้วปรบมือตามจังหวะ
damage reaction 1วัน1วันหน้ากากเอ็มเบอร์ครับบวก4 damage defense 90วัน3เดือน demonic 1ชั่วโมงไอเทมนะครับผม8วัน2วัน2วัน3วัน2ชิ้น1วัน1ชิ้น1วัน7ชิ้น3วัน5ชิ้น7วัน1ชิ้น1วัน5ชิ้น3วัน6ชิ้น1วัน3ชิ้น7วัน3ชิ้น
ชมไอ้ชมงาม
ตามนี้เลยนะครับผม
ชมงาม
2,100 โอนหรือ wallet 2,500 ทรูนะครับผม 2,100 โอนหรือ wallet 2,500 ทรูเท่านั้น2ดอก3จุดปืนวันไม่ต่ำกว่า3ปีช้าหมดนะครับวัยรุ่นมีอาร์คูด้วยอาร์เทพเลยนะครับผมช้าหมดจริงๆครับ 2,100 เท่านั้น